ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะกลับมาดูความคืบหน้านะคะที่เมื่อวานนี้ก็นำเสนอไปกรณีนักเรียนชายชั้นม.6 ถูกนักศึกษาปวชปี 3 แทงนับ10แผลเสียชีวิตนะคะหลังจากที่มีปากเสียงการเรื่องที่นั่งบนรถเมล์ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีการเปิดคลิปภาพเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมล์ตั้งแต่การชกต่อยกันอย่างชุลมุนจนกระทั่งนำมาสู่การแทงสักครู่กลับมาติดตามกันค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต
ในยุคไทยแลนด์ 4.0 ธุรกิจค้าขายบนโลกออนไลน์นั้นเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรื่องดีที่หมอชิตเรามีวิธีการขายของออนไลน์ง่ายๆ มาบอกเล่ากัน สบายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ ส่งของก็ง่าย จ่ายเงินก็สะดวกกับบริการเก็บเงินปลายทางจากไปรษณีย์ไทยครับ ทำยังไงยอดขายออนไลน์ก็ไม่พุ่งสักที ถ้าอยากได้ยอดปังๆ ต้องสมัครบริการเก็บเงินปลายทางหรือ COD เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Wallet at Post และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน แล้วมารับสติกเกอร์ COD ได้ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วไทย ที่สำคัญเมื่อผู้ซื้อได้รับสินค้าก็สามารถชำระเงินกับเจ้าหน้าที่นำจ่าย ได้ทั้งเงินสดแอปพลิเคชัน Wallet at Post และ Mobile Banking ครับ ต้องบอกว่าซื้อก็ง่ายจ่ายก็สะดวก และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆในเรื่องดีที่หมอชิตครับ